สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำบักหุ่งกินกันนะคะ ทอดปลานิลไปแล้วค่ะ อันนี้มาเฮ็ดตำบักหุ่งค่ะ เครื่องก็มีทั่วไปนะคะมะนาวมะเขือเครือ หมักเผ็ดกระเทียมค่ะ แนวกินกับก็มี ผักหอมป้อมบ้านเฮาค่ะผักสลัด ผักกะหล่ำ หมักแตงหมักถั่วค่ะ เดี๋ยวมาซับบักหุ่งกันก่อนค่ะ แล้วก็ไปตำกันค่ะ ใส่หมะเผ็ดใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำเลยค่ะ ใส่มะเขือเครือลงไปค่ะ พอมะเขือเครือบี้มะเขือเครือเข้าไปจักหน่อย ให้มันออกรสชาติเนาะ ต่อด้วยน้ำมะขาม น้ำตาลตามชอบนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ1 ทัพพีเลยค่ะ น้ำปลา ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ
ครึ่งช้อนประมาณนั้น
ครึ่งช้อนนะ หั่นมะนาวลงไปหอมๆสักชิ้นหนึ่งค่ะ สีสัน ต่อไปใส่เส้นมังหุงเลยจ้า กายชิมบ่
ให้แม่ชิมดู
หอมหอมซิมมือก่อนนะคะ ซับซับ โอเคโอเค
แม่ นี่ข้าวเหนียว
มาจ้ามากินข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะแล้วแล้วจ้า
เอาปลาทอดด้วย
ตำมักหู
ถ่ายนี้ด้วย ไก่ย่าง มาเด้อ
ปลาทอดไก่ย่างจ้ากินกับผักเยอะๆค่ะ
เที่ยง แซ่บๆนำกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะล้ม เอ๊ะเด็กคนนี้
กินข้าวเหนียวกินผักด้วยนะครับ ขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องการน้องก้าวสวัสดีผู้ชมด้วยลูก อร่อยไหมครับ